นะครับดูพระสามองค์นี้นะครับ ผมจะถ่ายทำให้ดูนะครับผมจะ ให้ดูนะครับ องค์นี้ผม ว่าวัดระฆังนะครับ องค์นี้ผมเห็นมันมีคราบกุผมเลย เรียกบางคุณผมแต่เป็นพิมพ์วัดระฆังนะครับตรงไหลตรง พิมพ์อะไรก็แล้วแต่พิมพ์โยโย่อย่างนี้นะครับ พิมพ์ฝั่งนี้โยโย่แรงนะครับเนี่ย ฝั่งไอ้นี้ก็โยไม่แรงนะครับ เดี๋ยวเขาจะจับขึ้นมาจับบีบอย่างนี้พอดีมันเลยไม่ตรงนะครับจับยกขึ้นมานะครับองค์นี้เป็นผงสุพรรณ นะครับ เดี๋ยวผมจะรูดใหญ่ๆให้ดูนะครับดูผงสุพรรณก่อนนะครับ ครับนี่ ผงสุพรรณองค์นี้นะครับ ดูช้าๆนะครับ พิมพ์หน้าหนุ่มนะครับ เก่าสุดยอดเลยนะครับดูด้านหลังก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะ ให้ดู ข้างตัดทีหลังนะครับเนี่ย ดูไปเลยนะครับเนี่ย องค์นี้ตัวผมเองผมก็ว่าแท้นะครับ ผมเห็นของเซียนเขาอย่างนี้ผมก็ แบบเดียวกันเลยครับจุดไหนจุดไหนตัวเดียวกันเลยนะครับที่ตัดนะครับเนี่ย ด้านนี้เหมือนกันนะครับเนี่ย สวยจริงๆนะครับนี่ ผมเขาว่าแท้ผมก็เลยว่าแท้นะครับเนี่ย สวยจริงๆนะครับ องค์นี้ครับผมมีหลายองค์อยู่แต่ไม่เป็นอย่างนี้นะครับ ผมให้คนเขาไปมั่งแล้วก็ เก็บไว้มั่งนะครับพอดีองค์นี้เก็บนะครับนี่องค์นี้ สมเด็จวัดระฆัง แต่ด้านหลังมีลายมือนะครับมีลายมือเหมือนกับ ที่เขากดลงไปหรือว่า คนทำกดลงไปเห็นลายมือนะครับเห็นลายมือ ด้านหลังพระเลยนะครับ เห็นลางๆนะครับแต่เป็นมือแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมจะพลิกขึ้นมาให้ดูนะครับ เป็นลายมือเลยนะครับ เนี่ยเป็นลายมือเลยนะครับเห็นไหมครับเนี่ย เป็นลายมือเลยนะครับ ลายมือก้นหอยอย่างดีเลยนะครับ หรือว่าลายมือพุทธอาจารย์ตูมาจับดูหรือว่าคนกดพิมพ์นะครับมีสองคนนะครับ ไม่ลายมือ พุทธอาจารย์ตูมาจับดูหรือว่าคนกดพิมพ์นะครับ องค์นี้นะครับ แต่องค์นี้ คราบลาเยอะนะครับเนี่ย คราบลาเยอะนะครับ แต่ถ้า ไม่มีคราบลาผมก็ว่าวัดระฆังนะครับ ดูองค์ไหนดูแบบไหนแบบไหน ดูยังไงก็แล้วแต่มันจะเป็นพิมพ์วัดระฆังนะครับ แต่มีกุผมก็เรียกว่าบางขุนพรหมนะครับ นะครับองค์นี้นะครับ ดูด้านหลังนี่ยิ่งไปใหญ่เลยสุดยอดเลยนะครับดูสิครับเนี่ย โทรศัพท์มันไม่ชัดนะครับ สุดยอดนะครับมีกรอบด้วยนะครับถ้าไม่มีกรอบนี่ จะเห็นชัดเจนนะครับ นะครับ ดูขอบตัดอะไรก็ดูได้นะครับ เนี่ย สามองค์นี้ นะครับ สวยจริงๆนะครับงามจริงๆนะครับ องค์นี้ พิมพ์วัดระฆังนะครับตัดก็ใช่เลยนะครับ ตัดติดกรอบเลยนะครับ แต่ไม่รู้จะถูกพิมพ์ที่เขาเล่นกันหรือเปล่านะครับ ดูแล้วก็น่าจะใช่นะครับ แต่เก่า ทันยุค <coughs> โทษทีครับทันยุคถึงยุคนะครับ ติดทะลุซุ้มเลยนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับ สวยๆนะครับ ด้านหลังนี้ก็มีลายมือนะครับมีลายมือ นะครับมีลายมือเห็นไหมครับเนี่ยนี่ลายมือ ครับ เนี่ยลายมือเขาจะกดอย่างนี้นะครับ เขาจับขึ้นมาก็จะจับอย่างนี้ นะครับ เนี่ยจับอย่างนี้นะครับ พอออกมามันก็ติดนะครับนี่จับอย่างนี้นะครับ สวยนะครับพระองค์นี้สวยนะครับ สวยจริงๆนะครับ ผมว่าถึงยุคทันยุคนะครับ แต่องค์นี้ไม่ต้องห่วงนะครับ ใช่เลยบางขุนพรหมนะครับ แต่เป็นพิมพ์วัดระฆังนะครับดูอย่างนี้เป็นพิมพ์วัดระฆัง นะครับ ฝากกุหรือเปล่านะครับ ได้ยินเขาว่ามี สมเด็จ วัดระฆังไปฝากกุบางขุนพรหมนะครับ หรือจะเป็นกุเก่าไปเลย ก็เป็นไปได้นะครับ เนี่ย ด้านหลังนี่โอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับ ผมจะเอาไปให้เขาดูนะครับ ให้เซียนเขาดูว่า จะแท้หรือไม่แท้นะครับ ในตัวองค์นี้ผมก็จะไปให้เขาดูนะครับ โทรศัพท์ก็โอ้ ใจดีก็ไม่ แต่กรอบตัดดีสวยจริงๆนะครับ นี่ สุดยอดนะครับเขาปาด นะครับ สวยงามจริงๆนะครับ ครับขอบคุณครับที่ดูที่ชมกัน นะครับ ขอบคุณครับ